อีก3 นาทีมีใครไปตามคุณหนูหรือยัง
ผมไม่อยากไปครับ
ใครเขาถามความเห็นแกเหรอ
ก็ลองถามดูบ้างก็ได้นะครับ
แกไม่น่าเกิดเป็นลูกฉันเลย บอกตรงนะ ฉันไม่เคยภูมิใจในตัวแกเลย ถ้าเป็นไปได้นะ ไปแล้วไปรับเลยไม่ต้องกลับมา ถ้าต้องการอะไร บอกเมคามา แล้วก็ไม่ต้องโทรหาฉันด้วย
พ่อคิดว่าถ้าผมเลือกเกิดได้ ผมอยากจะเกิดเป็นลูกพ่อครับ
คุณหนูไม่ต้องคิดมากนะครับ คุณท่านก็เป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวทางข้างหน้าก็ถึงบ้านป่าแล้วนะครับ แต่ว่าคุณท่านสั่งให้ผมส่งคุณหนูแค่ทางเข้าเท่านั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคนของคุณท่านเนี่ย พร้อมรถมารับคุณหนูไปครับ
เด็กกรุงเทพ ไอเด็กกรุงเทพ เด็กกรุงเทพ ไอเด็กกรุงเทพ ไง อันนั่นอะไรนั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไรเด็กกรุงเทพหรือเปล่า ไงเด็กกรุงเทพ บ้านป่าหายากไหมวะ นี่กระเป๋านายเหรอเนี่ย เยอะมากเลยนะเนี่ย เอามานี่เอามานี่ช่วยช่วยช่วย ลบลบลบ เอาไว้นี่เอาไว้นี่ อากาศดีไหมแถวเนี้ยโหนี่มาจากตรงนู้นเลยไกลมากมีมาวิ่งมาเป็นเพื่อน กระเป๋ากระเป๋าขนอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยใช้หมดหรือเปล่า เอาวางเข้าไปนี่นี่อะไรเนี่ย มันหนักๆเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อต้องยัดเบาๆเผื่อมีข้าวของเสียหาย โอเคนะ ว่าไง นายแดนดนัยตันติวิบูลย์พาณิชย์กูลกัน
รู้ชื่อเรานี่ไง
โอ้โหทำไมจะไม่รู้เนี่ยนะถ้าปีนี้เนี่ยก็อายุ19ปี และถ้านับอย่างละเอียดก็คง19ปี5เดือน7วัน6ชั่วโมง42นาที7วินาทีเลยทีเดียวแล้วก็เป็นลูกคนเดียวบ้านรวยมากบ้านหลังใหญ่มีคนใช้10คนไม่กินเผ็ดไม่กินผัก พ่อโคตรดุและที่สำคัญแม่ตาย <laughs> แม่ตาย <laughs> อ๋อ เด็กกรุงเทพเขาเล่นกันแรงอย่างนี้นี่เองเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs>
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
ไม่เคยได้ยินตำนานของป้านี้เลย ทุกๆปีนะ มันจะมีเสือตัวหนึ่ง ออกมากินชาวบ้าน ปีหนึ่งเนี่ยกินไป 4-5 คน พูดแล้วขนลุก ขนลุก เฮ้ย ขนลุก ขนลุก ไปดีกว่ากลัวเสือจะกิน เอาเด็กกรุงเทพ ยืนนิ่งทำไม ไม่ไปไง เดี๋ยวก็โดนเสือกินหรอก ไปกันเถอะ เอาอย่ามัวช้าทำไมเล่าไม่ไปหรือไง เออ ระวังไว้เถอะ กลางค่ำกลางคืนอย่าเที่ยวออกไปไหน เฮ้ย ขนลุก โอ้โหนี่ไอเด็กกรุงเทพไม่อยากจะเล่าอะไรให้ฟังเลยนะเห็นทางขวาไหมเอาจับรถไว้ดีๆเดี๋ยวก็เงือกหมดหลอกล่วงลงไปข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยระวังทางดูทางด้วยดิ
ไม่ต้องห่วงนี่ชำนาญการพิเศษแล้วทางเนี้ยขับเก่งยิ่งกว่านาวิกโยธินอีกนู่นทางนู้นนะทางขวามือเนี่ยเห็นไหมมีร้านขายของนะอุ้ยขายของอร่อยอร่อยทั้งนั้นรับของมาแต่ละชิ้นนี่หายากหาเย็นสวัสดีจ้าตะวันมาแล้วจ้าเนี่ยพาเด็กกรุงเทพมาด้วยพาเด็กกรุงเทพไอ้นี่มันมาจากกรุงเทพใช่ไหมมาจากกรุงเทพใช่ไหม
รีบขับนะ
ก็รีบอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็คว่ำหรอกรีบอะไรขนาดนั้นไรเด็กกรุงเทพนี่ปกติขับรถเร็วใช่ไหมเนี่ย
เองอะขับเร็ว
โอ้ยไม่เร็วหรอกแค่นี้ขับปกติเหยียบ200เนี่ยปิด200เลยนะเมื่อก่อนเนี่ยรถมันแรงกว่านี้แต่บิดเยอะเกิน
เฮ้ยระวังระวัง
อ๋อขอโทษทีสะดุดกิ่งไม้นะชนมาอีกมาวิ่งตัดหน้าอีกสวยไปหมดเลยช่วงเนี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สบายใจไหม โอ้ย โอ้ย นี่มาครบแล้วใบที่7พอดี เหนื่อยไหมเนี่ย คงจะเหนื่อยเออนี่มาเหนื่อยๆแป๊บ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  โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้ำเย็นเย็นมาแล้วจ้า อันนี้นี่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 น้ำเย็นเย็นเลยละ ลองดู กินดูเห็นว่าคนกรุงเทพเวลาเขากลับมาบ้านเหนื่อยๆเขาเอาน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟใช่ไหมฉันดูในทีวีมา กินเลย เอ้าทำไมไม่กินล่ะ เนี่ยน้ำฝนเพิ่งลองมาเมื่อคืนฝนมันตก ทำไมหรือจะต้องใช้น้ำแข็งไหมเดี๋ยวจะได้ไปเอาน้ำแข็งให้อ๋อคนกรุงเทพคงจะกินน้ำแข็งเหมือนในทีวีเหมือนในทีวี
ไม่ต้อง
แล้วทำไมไม่กินล่ะ ไม่หิวน้ำไง งั้นไปดูส่วนอื่นๆของบ้านไหมเดี๋ยวพาไปดู ไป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 ดีกว่าไปดีกว่าไปเร็วตรงนู้นมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยมีไก่ด้วยมีนู่นด้วยไป โอ้ยนี่จะพามาดูห้องนี้สำคัญมากดูถ้าจะทำของกินนะในตู้เย็นเนี่ยมีนี่ไข่ไก่แล้วก็มีไข่เป็ดนะ และนอกจากนี้นะก็ยังมีน้ำปลามีมะนาวด้วยถ้าจะเข้ามาทำของกินในครัวเนี่ยเข้ามาจุดเตาตรงนี้ได้เลยแล้วก็ทำกินได้เลยรู้ไหมเนี่ยถ้าสมมุติว่าทำไม่เป็นนะก็ตามฉันมาบอกฉันเนี่ยฉันจะทำให้
ไมโครเวฟก็ไม่มี เตาอบก็ไม่มี เยี่ยมจริงเลย
นี่โอเคนะ และเดี๋ยวจะพาไปดูห้องต่อไปห้องนี้สำคัญมากไป มานี่ นี่อันนี้เนี่ยอันนี้คือที่นอนของเรา
ที่นอนใคร
ที่นอนเราไง
ของเรา
เมื่อก่อนนะอยู่คนเดียวแต่พอแดนมาแล้วมันก็กลายเป็นที่นอนของเรา
โคตรเล็กเลย
ไม่เล็กนะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยฉันนอนตรงนี้มันก็ไม่ได้เล็กอะไรเนี่ยพอนอนปุ๊บมันก็สบายนี่เห็นไหมขยับได้ด้วยและกลางคืนนะอากาศดีดีเย็นสบายมากนอนสบายนี่กว้างนี่กางขาได้ด้วย เห็นไหม นี่ แขนก็ได้นะ เอา กรุงเทพ เอาไปไหนแล้วนะเด็กกรุงเทพรอก่อนยังแนะนำห้องไม่เสร็จเฮ้ยเด็กกรุงเทพ เฮ้ยเอาไอเด็กกรุงเทพ จะไปไหนวะ ยังแนะนำบ้านไม่เสร็จเลย
ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
อ๋อที่เห็นหน้ามุยมุยนี่คือ ปวดขี้ปะโถ และไม่บอกกันตั้งแต่แรกไอเด็กกรุงเทพ นู่นไปตรงไปน่ะลอดใต้ถุนบ้านไปแล้วเลี้ยวขวา
เฮ้ยทำไรเนี่ย
อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยมันมีอะไรดังดองดองแดงแดงออกมาจากโทรศัพท์เนี่ยก็เลยรีบออกมาดู
แล้วมึงกดอะไรไปบ้าง
ก็กดหลายตุ่มเลยจำไม่ได้
รูปแม่หายไปไหนเนี่ย
ฮะ ในไอ้พันนั้นมันมีรูปแม่อยู่ด้วยเหรอ สงสัยจะลบไปแล้วละมั้งน่ะ
มึงลบไปได้ยังไงในเครื่องมีอยู่รูปเดียวเนี่ย
ใจเย็นก่อนคนกรุงเทพใจเย็นก่อน โดนคนกรุงเทพต่อย <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ยเล่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
อ๋อ เอามาอยู่นี่เองไอ้เด็กกรุงเทพ โกรธอะไรขนาดนั้นวะ เด็กกรุงเทพเขาโกรธกันตุ๊ดกันอย่างนี้เลยเหรอวะ ฮะ ไปไหนแล้วน่ะ เอา มาคุยกันก่อนสิเด็กกรุงเทพ ไปคุยกันก่อนไอเด็กกรุงเทพนี่
เฮ้ยเอารองเท้ามา
มาเถอะนะ
บอกให้ปล่อยไง
เอามาเถอะนะ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา ปัดโธไอเด็กกรุงเทพ
โอ้
นั่นไงหล่นน้ำจนได้ เอา ไปมัวเล่นอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวไม่สบายขึ้นมาเร็ว ไอเด็กกรุงเทพว่ายน้ำไม่เป็นเหรอนะ เนี่ย ไอเด็กกรุงเทพรอแป๊บ
โอ้ยช่วยด้วย
เอา ไงเด็กกรุงเทพตื่นแล้วไง กินกล้วยสักหน่อยไหมเล่า
อืม
อ้าวยังจะไม่พูดอีก คนเขาอุตส่าห์แบกมาตั้งไกลขอบคุณสักคำก็ไม่มีคนกรุงเทพเนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่ เสื้อผ้าเปลี่ยนให้แล้วเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ย แล้วนายเปลี่ยนชุดเราได้ไงอะ
เฮ้ยตกใจเป็นผู้หญิงไปได้จะอายทำไม มีอยู่แค่เนี้ย
เฮ้ย แล้วทำไมไม่ใช่ชุดเราเลยอะ
กระเป๋านายนะมีตั้งกี่ใบกว่าจะหาเสื้อผ้าเจอเนี่ยปอดบวมตายกันพอดีโอ้โห เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาแล้วยังจะโดนด่าอีกจะโดนชกไหมเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ย เออ เรื่องรูปแม่นายอ่ะ ขอโทษด้วยนะเว้ย พอดีว่าเราไม่มีโทรศัพท์ ก็เลยกดไม่ค่อยเป็นน่ะ
ทีหลังก็ยังมากดมั่วซั่วอีก
ไม่กดแล้วจ้าไม่กล้าแล้วจ้า <laughs> เออ นี่ แต่นายเนี่ย ก็ยังดีนะ ยังมีรูปแม่ให้ดูตั้งรูปหนึ่งนะ แต่เราเนี่ย ไม่เคยมีรูปแม่ไม่เคยเจอแม่เลยนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่เกิดมา ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยแหละ
แล้วแม่นายไปไหน
อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดนะ แม่หย่ากับพ่อไปตอนเด็กๆแล้วก็ ไปแต่งงานใหม่กับคนกรุงเทพ ตั้งแต่เรายังเล็กๆเลยแหละ
แต่งงานกับคนกรุงเทพ
ใช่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 แต่งงานกับคนกรุงเทพนี่แล้วป่านนี้นะแม่ของเราเนี่ยคงได้ทำงานอยู่ในตึกใหญ่ๆที่มันสวยๆอ่ะเออคนกรุงเทพในกรุงเทพเนี่ยมันมีตึกที่มันสูงๆแล้วก็มันสวยๆใช่ไหม
ไอ้ตึกอะมันก็มีเยอะแหละไม่เห็นจะสวยเลย
อ้าว ไม่สวยเหรอวะเห็นในทีวีมันสวยสวยๆนะ
น่าอาจจะตาย
อุ้ย อึดอัดยังไงกรุงเทพอะดีจะตายในทีวีอะ
นี่นายเป็นไรอะ นายบ้ากรุงเทพเหรอ
ไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าแค่ศึกษาไว้
ศึกษาไว้ทำไม
อ๋อ นี่อย่าบอกใครนะคือ สักวันน่ะเราอาจจะให้นายพาเราไปหาแม่ในกรุงเทพ เรื่องเนี้ยอย่าบอกใครเลยนะโดยเฉพาะพ่อถ้าพ่อรู้แล้วก็ ขอขาด
แล้วพ่อนายไปไหน
อ๋อพ่อฉันนะออกไปหาของป่าไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่
แล้วนี่อยู่คนเดียวได้ด้วยเหรอ
ทำไมจะอยู่ไม่ได้บางทีพ่อฉันออกไปหาของป่านะ90 วันฉันยังอยู่ได้เลยนะ
90 วัน 3 เดือนนะ
โอ้ยล้อเล่นไอเด็กกรุงเทพ เวลาที่พ่อไม่อยู่นี่แหละฉันก็ออกไปหาอะไรแถวนี้กินแคะดินกินไม้ไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ
มันกินได้ด้วยเหรอ
โอ้ยล้อเล่นมันจะกินได้ไงล่ะไอเด็กกรุงเทพ
ล้อเล่นมากๆระวังโดนถีบนะ
โอ้ยไม่ล้อเล่นแล้วจ้า
แล้วสรุปหากินยังไงเนี่ยอยู่คนเดียวอ่ะ
อุ้ยจับเอาสิปลาก็เยอะผักก็แยะหรือถ้าไม่พอนะออกไปซื้อที่ตลาดนะและที่เด็ดสุดเนี่ยคือพ่อกลับมาจากหาของป่าเนี่ยของเยอะแยะเต็มไม้เต็มมือไปหมดบางทีเนี่ยมีหนูงูนกแล้วก็หมูป่าอร่อยสุดๆ
งู เจริญอาหารแน่เลย2 เดือนนี้
อะไรนะไอเด็กกรุงเทพ
ไม่ต้องยุ่งสักเรื่องได้ปะ นี่กินกล้วยเข้าไป
จ้าคนกรุงเทพนี่ความลับเยอะ กินกล้วยต่อดีกว่า กินด้วยกันไหม
เอามาก็กินเข้าไปเองดิ